เยี่ยสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทัวร์ในป่าอเมซอนนะครับผมอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดไม่มีใครสามารถมาพากผมจากที่นี่ได้เพราะนี่คือป่าของผมเอ้ย เฮ้ยอะไรกันผมถูกมาจับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมกำลังเดินเล่นอยู่ในป่าอเมซอนของผมอยู่ๆแม่งก็มี UFO ที่ไหนไม่รู้แม่งมาดูดตัวผมไปเว้ยแล้วผมก็มาโผล่ที่เนี่ยแสดงว่าผมต้องเอาตัวรอดจากที่นี่ไปให้ได้เพื่อกลับไปสู่ป่าของผมพวกนั้นคือเพื่อนของผมพวกเขาโดนจับมาเหมือนกันผมจะต้องผ่านไอ้เกาะบ้านนี้ไปให้ได้เขาตายหมดเลยด่านแรกมัน ทำไมมันดูเหมือนยากจังวะผมจะลองผ่านไปดูนะ ฮึบเอ้าตาย เมื่อกี้ผมประมาทนะ เฮ้ย ผมผ่านไปได้ เฮ้ย ผ่านด่านหนึ่งมาแล้วด่านที่สองเฮ้ยมันให้ผมทำอะไรอ่ะทำไมลาวามันกว้างกว่าเดิมวะน่ะให้ผมวางอะไรอ่ะแล้วไม่เห็นมีอะไรให้วางเลยอ๋อนี่ไงเมื่อกี้มันบั๊ก ฮึบ ผมเริ่มจับทางได้แล้วด่านนี้ ก็แค่วางก้อนดินแล้วก็ผ่านไปแบบชิวๆ เฮ้ยด่านนี้ทำไมทางมันแคบจังวะเอ้ย เฮ้ยทางแม่งดูยากจังวะแล้วต่อไปอะไรอีกเนี่ยเฮ้ย โอ้เป็นด่านที่ไต่ไปเรื่อยๆนะแต่มันโหถ้าตกไปคือตายอ่ะเฮ้ยด่านต่อไปมันให้ผมปีนป่ายว่ะ ขอใช้สัญชาตญาณลิงแล้วกันนะนี่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่มันดูเสียวจังเลยถ้าตกไปตายไหมเนี่ย เฮ้ย ด่านดูยากเกิน เอ้ย ทำไมมันเสียวจังวะ เฮ้ยไม่ด่านต่อไปมันดูมุ้งมิ้งยังวะหรือมีอะไรซ่อนอยู่ลองดูเหยียบปุ๊บอ้าวไม่เป็นอะไรเว้ยหรืออันนี้มันจะหายไปวะ อ๋อไม่มีอะไรนี่หว่าเราก็คิดว่ามีอะไรโถ ด่านนี้ก็ผ่านแบบสบายๆ แต่ด่านต่อไปอ่ะคุกกี้เสี่ยงทาย ขวาร้ายซ้ายดีไปตรงกลางเอ้าได้เฉย หุย เขาอะไรวะน่ะ ทำไมมันสูงจังวะ ผมต้องปีนไปให้ถึงขั้นบนใช่ไหมเนี่ย ประมาณ78ขั้นนะครับที่ผมต้องปีนขึ้นไปอะ ผมใช้เวลา78ชั่วโมงในการปีนขึ้นมาเนี่ยผมถึงละ เฮ้ยแล้วก็โดดบล็อกอีกนิดนึง Yeah let's go man โอ้โหด่านโคตรแคบตกไปคือได้เกิดใหม่อะ บีฮอปแบบวานอนรอบนี้ไม่พลาดไม่พลาดเอาแบบดีๆแล้วแบบดีๆแล้วมา รอบนี้ผมจะเอียงเอียงแล้วก็กระโดด ตกไป โดนปลาฉลามกินแน่ ในที่สุดก็ผ่านมาแล้วเฮ้ยกำแพงสูงนี้มันขวางผมได้ไงกันอย่าบอกนะผมต้องปีนข้ามมันไปให้ได้ Let's go let's go let's go อ้าว let's go เพราะว่าผมเป็นลิงด้า โอเคมากูเริ่มใหม่อีกแล้ว ในที่สุดผ่านแล้วเว้ย ฮู้ ผลไม้ใหญ่จังวะเฮ้ย เฮ้ย Yo man yo man yo man โอ้โอ้กล้วย banana banana โอ้ apple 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 โอ้ย เกือบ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 เฮ้ยมาได้ครึ่งทางแล้วแล้วด่านนี้มันทำไมลาวามันเยอะจังอะเฮ้ยมีคนกระโดดไปผมกระโดดตาม เอาแล้วนะครับผมก็มาด่านต่อไปแล้วอันนี้เป็นด่าน เป็นแผ่นเอียงๆนะพึ่งมันเป็นด่านที่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ถ้าผมตกไปนี่คือโอ้ shit my god man แผ่นสุดท้ายแล้วไปกันเลย เอาแล้วนะครับมาถึงด่านต่อไปเป็นด่านที่มันเป็นกำแพงยักษ์สูงมากซึ่งผมต้องไปถึงจุดสูงสุดอีกแล้วโอ้โหแล้วอันนี้มันสูงเกินไปใครจะไปทำได้วะเนี่ย แม่งเอ้ยคนก็ยิ่งกลัวความสูงอยู่ต้องมาเล่นอะไรแบบนี้วะเนี่ยถามจริง ไปต่อยาวๆนะครับจังหวะนี้นะครับผมไม่ตกเลยนะครับโอ้โห ผมมาด้วยความชำนาญเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเฮ้ยเยี่ย เอาล่ะด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่ร้อนๆหน่อยนะครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมต้องข้ามลาวาพวกกระโปงกระโปงพวกนี้ไปก่อนลาวาติ่มๆอ่ะโอ้ เมื่อกี้ผมลื่นเฉยๆหรอกโธ่แต่ลาวาแม่งไหลเป็นแม่น้ำเลยอะดูดิแม่งเป็นร่องๆเลยอะแต่ ต่อไปแม่งเป็นแม่น้ำใหญ่ไงผมก็ต้องผ่านแม่น้ำใหญ่ลาวาไปให้ได้นะ คุณอย่างลื่นอ่ะดูดิคุณผู้ชม ไอ้นั่นมันตายก่อนผมอีก เดี๋ยวจะดูไอ้นี่กันนะครับว่ามันจะผ่านไปได้ยังไง เอ้าตายคู่ผมจะไปแบบขั้นบันไดอ่ะดูนะ เพราะแบบนี้ผมว่าง่ายกว่ามันจะง่ายกว่าก็บ้าแล้วกูตายอีกแล้วแน่เลยว่ะ ผมว่าผมต้องตายอีกรอบแน่เลย จะผ่านไปได้หรือเปล่าวะเนี่ยแต่ถึงครึ่งทางแล้วหรือเปล่าผมว่ามาขนาดนี้ถึงครึ่งทางแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว yes ที่เหลือก็ง่ายๆแล้วเว้ย ฮึบ เอาละนะครับด่านต่อไปเป็นด่านที่ลิงทุกคนควรทำได้นะก็คือการปีนป่ายเขาแบบกรรมพันธุ์ลิงนะครับเพราะว่าไม่มีลิงที่ไหนที่ไม่สามารถที่อุ้ยเกือบผมเกือบหลับแต่กลับมาได้ตอนนี้ผมก็ต้องต่อขึ้นไปเพื่อที่จะปีนไปถึงผาสูงสุดแล้วผมก็จะไปด่านต่อไปให้เร็วที่สุดเพราะผมอยากออกเกาะนี้แล้วแม่งมีแต่ด่านอะไรก็ไม่รู้ทรมานผมโคตรโคตรนี่เฮ้ยแล้วกูจะไปต่อไงวะนี่ไงเกือบตกเฮ้ย ผมต้องปีนไกลแล้วเว้ยอีกนิดเดียวเว้ยอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ฮึบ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  เอ้ย เอ้ย เปิดปวดขี้แต่ไม่ขี้โอ้ เอาแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ผมมาพอแค่นี้ก่อนดีกว่าผมรู้สึกว่าผมต้องพักแล้วว่ะแม่งแต่ละด่านที่ผมกว่าจะผ่านมาได้แม่งโคตรทรหดผมคงต้องนอนพักตรงด่านนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วผมต้องนอนตรงนี้เลยตรงนี้เลยผมวางก้อนดินนี้แล้วก็ผมก็จะนอนเลยราตรีสวัสดิ์ครับ และพบกันใหม่ see you again เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันไม่ถึง8 นาทีอ่ะแต่ผมรู้แล้วต้องทำยังไงเว้ย